ผมว่าหลังจากนี้เวลาที่เราถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยปัญหาการหลุดเฟรมมันจะหมดไปนะครับหากเราได้ใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับทุกคนเห็นไหมฮะที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันก็จะเป็นจอนะครับมันจะเป็นจอที่สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้นะคือเวลาที่เราถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอเห็นไหมครับมันจะไม่หลุดเฟรมนะเพราะว่าถ้าเราใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้เราจะได้รู้นะครับว่าเราอยู่ในกรอบหรือเปล่านะคือปกติที่เราถ่ายกล้องหลังด้วยตัวเองเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่ามันตรงกรอบหรือเปล่านะบางครั้งก็ได้ครึ่งหน้าบ้างบางครั้งก็ได้ครึ่งหัวบ้างนะถ้าใครที่เป็นคนที่ถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหลังเนี่ยน่าจะเข้าใจนะครับว่าเวลาที่เราถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอด้วยตัวเองเนี่ยการที่จะทำให้มันตรงเนี่ยมันยากมากนะครับทุกคนเอียงบ้างเบี้ยวบ้างนะครับบางทีนะแต่ถ้าคุณได้อุปกรณ์ชิ้นนี้ไปงานของคุณมันจะออกมาสวยนะครับแล้วก็มันจะไม่เบี้ยวนะครับยิ่งถ้าใครที่เป็นสายถ่ายคลิปด้วยตัวเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะมากนะครับและบางคนก็อาจจะมีคำถามนะครับว่าเราใช้กล้องหน้าก็ได้ไม่ใช่เหรอมันก็ได้นะครับแต่ว่ากล้องหลังเนี่ยภาพมันจะชัดกว่ากล้องหน้าสำหรับตัวจอเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับและการเชื่อมต่อมันจะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายเราไม่ต้องเสียบสายอะไรให้วุ่นวายนะครับและทุกคนเห็นไหมครับที่ผมติดอยู่ตอนนี้มันจะเป็นแม่เหล็กแบบ MagSafe นะครับตอนที่เราใช้งานเราก็นำมาแปะกับด้านหลังของมือถือได้เลยนะครับซึ่งมันใช้งานง่ายมากนะครับแล้วก็สะดวกด้วยนะใครที่สนใจพิกัดตะกร้าล่างซ้ายมือสีเหลืองกดสั่งและเลือกแบบเก็บปลายทางได้ด้วยนะครับ